สวัสดีครับ ตามคำขอครับ Toyota Corolla Cross นะครับ มีคอมเมนต์ถามมาว่านะครับ วันก่อนไปถ่ายจะเป็นตัวไฮบริดไปเนาะ ไฮบริด Smart นะครับ วันนี้บอกเลยว่าอ่ะตัวสปอร์ตน้ำมันล้วนมีไหมมีครับไปจัดให้เลยนะครับ เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ได้ปี 22 ด้วยนะครับ ตัวนี้น้ำมันล้วนๆเครื่อง 1.8 นะครับ ช่วงล่างปีกนกคู่นะ เรียกว่ารถใช้ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันและบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวรถสไตล์ crossover นะครับ รถเก๋งนะครับสไตล์ crossover นะ 5 ประตูนะครับ 5 ที่นั่ง สวยๆ หล่อๆ รถตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวสูงนะ คันนี้นะครับ เป็นรถปี 22 เลยนะครับ สีสันผิวพรรณรถนะครับ สีเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์รมดำด้านในครับ น้ำมันล้วนไม่ใช่ไฮบริดนะ น้ำมันล้วนๆครับ กระจังหน้าสีดำหล่อๆ ตัดด้วยตัวรถสีขาวนะครับ รถสวยสภาพใหม่ๆเลย รถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้บอกเลยว่ารถสภาพใหม่มาก รถเดิมนะครับ อยากได้รถมือสองที่สวยสักคันไว้ใช้นะครับ บอกไปได้เลยนะ บอกไปได้เลยนะครับ จัดให้แล้วนะ รถสวย รถดีมือสองครับ สภาพเหมือนรถใหม่นะ คันนี้เดิมๆนะครับ กับราคาออกใหม่ก็เกือบล้านนะครับ วันนี้ 629,000ครับ ผ่อนอยู่ 10,000 กับอีก 500 บาทนะครับ 10,500นะครับ ค่างวดนะอ่ะใครสนใจบอกกันได้นะครับ บอกกันได้เลยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ เรียกว่ารถเนี่ยเทียบเคียงกับป้ายแดงเลยนะ ไฟหน้าของแท้ Corolla Cross นะครับ แล้วก็ซื้อรถกับเป้นะครับ ก็บอกเลยว่าฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีภาษีพรบแล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านก็ฟรีนะครับ รถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านก็มีให้ครบนะครับ รถคันนี้เป็นรถ22นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถเนี่ยสีสันผิวพรรณรถให้ดูรอบคันเลย รถเดิมนะสวยนะ ใครหารถมือสองนะครับ เป็นตัวเลือกแรกนะครับ ถ้าซื้อกับเป้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน มีใบเซอร์ใบตรวจรถให้พร้อมนะครับ จากบริษัทนอกนะ รับประกันให้เลยว่าคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ได้รถเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีย้อมแมวไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เรียกว่ารถเนี่ยมีรับประกัน warranty ให้หลังการขายด้วยทุกคันเลยนะครับ ตัวสปอร์ตนะครับแม็กจะเป็นสีอลลอยสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ คิวล้อมีให้ครบนะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับ ยางโยโกเนาะก็ตัวนี้นะครับรู้แล้วนะครับ เหมือนจะใส่ฝาครอบมานะ ใส่ฝาครอบมานะครับ ยางยังใหม่นะครับ ดอกยังหนาเป็นนิ้วแบบนี้ แล้วก็ตัวยางเนี่ย ปียางยังใหม่เลยได้ปี 24 นะครับ ตัวนี้ยางรถปี 22 ยางปี 24 คือเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับ ก็เรียกว่าคนที่ซื้อไปใช้ต่อนะครับ เรื่องยางน่ะ save ไปแล้วนะครับ เป็นหมื่นแล้วนะ ส่วนกระจกต่างๆนะครับ สีสันผิวพรรณรถดูสภาพเลยครับ นี่ใหม่กริบเลย นี่คือรถเพิ่งเข้ามานะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ สภาพดูรู้เลยนะครับ นี่เห็นไหมรอปรับสภาพ ให้เห็นแล้วรถสภาพที่เข้ามานะครับ ว่าสวยขนาดไหนถ้าวันที่รับรถนะสวยกว่านี้นะครับเนี้ยกว่านี้แน่นอนนะครับตรงไหนมีตำหนิเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะครับ ส่วนสภาพแบบนี้นะ ถ้าดูแล้วนะครับ สีสันรอบคันเนี่ยแบบนี้ ไม่ทำอะไรเยอะนะครับ บางจุดนะ2จุดเหตุที่เห็นคือ2จุดแค่นั้นนะครับ รถสภาพเดิมๆภาษีพรบต่อให้ครบไม่มีขาดนะครับ หลังคาต่างๆก็เดิมนะครับ ฟิล์ม 60% นะ มี keyless ให้ด้วยนะครับ นี่มี keyless smart entry ให้นะครับ ถือว่าครบเครื่องนะ เสาบีต่างๆนะครับ โครงสร้างด้านในเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นสีดำหมดแอร์แบ็กซ้ายขวาครบ7ใบนะครับ คอนโซลประตูแผงประตูก็สีดำนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมสภาพเดิมนะครับเสา A เสา B เดิมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบ นะครับ นี่แผ่นเพจอยู่ครบนะ แผ่นเพจมี นะครับ แผ่นเพจมีนะครับ ปี 22 นะ 22 หัวน็อตเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะเบาะเป็นเบาะหนังครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ ตัวพวกถาดรองกันเลอะเลยก็มีให้ครบ ด้านในนะเปิดมานะครับ เรียกว่าสภาพยังใหม่เลยนะครับ หนังนะไม่เสื่อมไม่โทรมนะครับ สภาพใหม่กริบเลยนะครับแอร์หลังมีให้ครบมีให้พร้อมนะครับ แอร์หลังมีให้ครบมีให้พร้อมเลยนะครับ นั่งปึ๊บเย็นปั๊บทันที แล้วคราวนี้อย่าไปให้ดูนะ โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต้องไปแกะดูสปอตเมตอาร์หรอกครับรถเดิมอยู่แล้วนะครับ แบบนี้เดิมนะครับเป้ดูเองก็รู้แล้วว่ารถเดิมนะครับ ท้ายสวยนะครับ ไฟท้ายสวยมากนะแล้วก็มีกล้องหลังให้กล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบนะครับ ฝาท้ายเปิดเนี่ยยังเป็นแบบ manual นะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เปิดดูนะครับ ตรงนี้เก็บของได้เยอะนะครับ สัมภาระเก็บได้เยอะ นะครับ ตะเข็บแล้วต่อโครงสร้างเดิมนะครับ หัวน็อตต่างๆ เดิมเดิม เดิมเดิม ตะเข็บก็เดิมนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ตัวถัง body ก็เดิมนะครับ ตัวใหม่จะเป็นชุดปะยางเนาะ เป็นชุดปะยางเรียบร้อยแล้วนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับน็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะครับ มีกล้องถอยมีให้พร้อม อ่ะแล้วก็ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับ ท่อเดิมนะ ท่อเดิมโช้คซับสปริงอยู่ครบครับ นี่เดิมๆก็โปรนะครับ เดือนนี้เดือนวันแม่เนาะเป็นโปรวันแม่นะครับ โปรเดือนเกิดของเดือนแม่นะครับ ก็เอาง่ายครับ ประกันเครื่องเกียร์ฟรีให้เลยนะครับ2ปีนะ แถมให้ได้ถึง2ปีนะครับ ติดต่อมาได้ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ดูแลให้นะครับ ติดต่อที่เบอร์ 4848 ครับ เบาะหนังสภาพเดิมนะครับ cruise control มีให้พร้อมนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็แตรดัง แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ตัวนี้นะครับ จอ touch screen ดูฟิล์มนะนี่ฟิล์มยังอยู่เลย ฟิล์มยังไม่เคยแกะเลยนะครับเหยียบเบรกกด push start หน่อย ปึ๊บกุญแจไม่อยู่ในระบบนะครับ แสดงว่ากุญแจอยู่นี่นี่ โอเค มากุญแจอยู่นี่นะครับก็อยู่ในระยะนะถึงสตาร์ทได้นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ เราจะได้ไม่ลืมกุญแจด้วยนะครับ จอ touch screen บลูทูธมีให้ครบนะครับ แอร์ auto ดิจิตอลนะครับ ทำฮีเตอร์ก็ได้ทำความร้อนความเย็นได้หมดเลยนะครับ cruise control ล็อกความเร็วก็มีให้ครบ กล้องหน้ามีให้พร้อมนะนี่กล้องหน้ามีพร้อมนะครับ เข้าเกียร์ถอยปึ๊บ เข้าเกียร์ถอยมีกล้องให้นะครับเข้าเกียร์ถอยมีกล้องถอยให้พร้อมมีให้ครบเหมือนกัน นะครับ ส่วนเบรกมือนะครับ อยู่ตรงเท้านะ ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหม push on off นะครับ ต้องเหยียบนะ เหยียบเข้าเหยียบออกนะครับ ถ้าเหยียบหนึ่งทีนี่คือปล่อยออกนะนี่คือปลดแล้วนะ ถ้าเหยียบปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นนี่ครับ ขึ้นคำว่า P เห็นไหม ปลดทีปล่อยครับ นี่หาย เหยียบแล้วนะครับ อย่าลืมนะนี่คือคอร์สนะครับ ไม่ต้องใช้มือดึงนะครับ ถ้าเป็นรถปกติแล้วมันจะต้องมือตรงนี้ดึงขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นแบบตรงเท้า นะ ก็ข้อดีคือ แรงขามันมากกว่าแรงมืออยู่แล้ว นะครับ โอเค ออปชันนะครับ มีให้ครบ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย แอร์แบ็ก7ใบด้วยนะครับ เรื่องของความปลอดภัยนะ ก็บอกเลยว่าดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของสมรรถนะ ถ้าคอร์สนะครับ คอร์สนะ ไปบอกนะช่วงล่างจะดีพวกถ้าเทียบ vios อัลติสนะครับ ครอสช่วงล่างดีกว่านะครับ กว้างโปร่งดูนะ ให้ดูนะครับ กว้างโปร่ง เห็นไหม มันกว้างกว่า ทัศนะรถมันสูงกว่านะครับ มองซ้ายมองขวาชัดเจนกว่า นะครับ นี่คือข้อดีของคอร์สเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเบานะครับ ขับง่ายด้วยมือเดียวอ่ะเนี่ย control ง่ายน่าใช้นะครับ เครื่อง1,800นะ แต่บอกก่อนว่านะครับคอร์สเนี่ยตัวเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่องเดียวกันกับ อัลติสนะ เครื่องตัวเดียวกันนะครับ อัลติสตัว1,800อ่ะก็มีนะครับตัว X Sport นะ มันเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับ ต่างแค่เรื่อง body นะ body แล้วก็เรื่อง option แล้วก็มีช่วงล่างนิดนึง เห็นไหมครับเนี่ยเครื่องตัวเดียวกันนะครับ มันคือเครื่องของ All New เอามาใส่นะครับ เครื่องตัวเดียวกันนะ แต่ว่าความกว้างอันเนี้ย คอร์สมันใหญ่กว่ากว้างกว่านะครับแม็กก็ล้อโตล้อใหญ่กว่าเห็นไหมครับ ใหญ่กว่ากว้างกว่านะครับ ดังนั้นครับ ตัวเรื่องของการเลือกขับขี่นะครับ คอร์สก็จะได้เปรียบกว่านะครับ ทั้งเรื่องของการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระทางฝุ่นทางดินทางเรียบนะครับ มันก็ตอบโจทย์นะ ก็เรียกว่าขึ้นเขายุงเขาใหญ่ขึ้นดอยไปเลยครับคันนี้เรียกว่าครบตอบโจทย์สวยนะครับ แล้วก็ ใช้ได้ทุกเส้นทางนะครับ ส่วนเครื่องครับทุกอย่างเลยดูเดิมๆเห็นไหมครับ คันหน้าเดิมๆครับนี่น็อตเดิมไม่ขยับไม่แกะไม่ไข เนี่ยครับเดิมไฟหน้าของแท้ไทคุยโตะนะครับของแท้นะ เดิมหัวชงหัวโชกกระโหลกเดิมนะครับ แก้มเดิม รถเดิมนะครับไม่มีชนนะ รถก็พวกนี้ครับปกตินะรถ2 ปี 3 ปีอ่ะเขาจะมีเคลมสีประจำปีนะครับถ้าเป็นเป้ก็ทำนะเพราะเสียประกันอ่ะปีละ10,000 กว่าบาทเกือบ20,000นะถ้าคอร์สนะ ก็ ถ้าโดนสะเก็ดหินอะไรเงี้ย ถ้าจะเคลมก็เคลมเถอะนะครับเคลมก็ได้นะครับมันไม่เป็นไรนะครับแต่ราคาลดลงไหมก็ มันไม่ได้ชนนะครับแต่เป็นเคลมสีปกตินะครับก็เคลมได้นะ เครื่องเดินอย่างเงี้ยปกติเลย smooth นะครับถือว่าใช้ได้แบบนี้นะครับ เครื่อง 1,800 นะครับเครื่อง 1,800 นะครับตัวนี้รถมือเดียวนะครับไมล์ 100,000 โลนะครับ140 <coughs> แล้ว140แรงม้านะครับเครื่อง 1,800 นะ ถ้าใครกำลังมองหานะครับรถแบบเครื่อง 1,800 เหยียบสนุกนะเหยียบสนุกเร่งสบายนะครับแซงง่ายไม่ต้องเค้นนะครับไปบอกเลยว่าเลือกนะครับตัวนี้คอสนะครับตอบโจทย์นะและขายอยู่แค่ 629,000 นะครับ 629,000 นะครับจะมาฟรีดาวก็ได้นะครับผ่อนประมาณ 10,500 นะครับเงินเดือน 20,000 ขึ้นไปซื้อได้อายุการเกิน1 ปีซื้อได้นะครับก็ทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษไปมีให้ด้วยนะครับ4 ปี 2 บาทกว่านะ4 ปี 2 บาทกว่าเท่านั้นนะครับห้ามพลาดเลยนะครับโปรวันนี้จัดให้แล้วนะครับน้ำมันเต็มถังบริการฉุกเฉินฟรี1 ปีประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีอีก1 ปีนะครับและบอกเลยว่าเป็นซ่อมศูนย์ด้วยนะครับ เข้าศูนย์ใกล้บ้านได้เลยนะครับ935หน้าบ้านได้เลยนะครับ929อยู่หน้าบ้านได้เลยนะครับมีครบหมดศูนย์โตโยต้านะครับใครก็รู้จักเนาะแล้วค่าสวิตมันถูกนะครับเป็นรถที่น่าสนใจเอาไว้เลือกไว้ใช้นะครับสนใจคันนี้ยังไงบอกกันได้เลยนะครับติดต่อมาที่เบอร์ 0947894848 หรือ add ไลน์ดีนะครับ PAE_DIMOND ครับ